พี่ครับเข้าใจไหมตรงนี้ว่ามันสำคัญมาก ต้องเข้าใจกันนะครับ พยายามทำความเข้าใจนะ โชคอธิบายจนเจ็บคอแล้วนี่ครับ เพราะโชคต้องการย้ำเพราะสุดท้ายการมอง bid offer ที่จะรู้เลยว่าหุ้นตัวนี้กำลังจะขึ้นหรือลง แล้วสุดท้ายนะครับพี่ประกอบกับ ticker หรือกราฟด้วยสิ มันเป็นเครื่องยืนยันเลยนะครับว่าหุ้นขึ้นหรือลงจริง พี่ต้องเข้าใจนะครับ มันสำคัญมากๆ ถ้าพี่เข้าใจมันทำให้พี่เล่นหุ้นได้ง่ายมาก แสดงว่ารู้อย่างว่าที่โชคสอนบอกว่าไอ้แค่มองทรงกราฟต่างๆนะครับ มันเป็นแค่ผิวของเนื้อหา จริง ๆ เนื้อหาสำคัญมันคือการอ่านสงครามภายในก็คือ bid offer นี่แหละ ที่โชคอยากจะสอนแล้วสอนอีกจริง ๆ พี่เห็นไหมว่า เล่นหุ้นน่ะถ้าเข้าใจแก่นของมันหลักการของมันว่านัยยะสำคัญแต่ละเรื่องราวของมันน่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้างในแก่นที่ตกผลึกแล้วอ่ะเราจะเล่นหุ้นได้ง่ายมากเลยนะครับผมสุดท้ายการตกผลึกเกิดจากอะไรรู้ไหม เข้าใจถึงแนวทางขององค์ความรู้แล้วมีประสบการณ์ในการเฝ้าหรือพิสูจน์ โชคบอกแล้วไงว่าโลกนี้เป็นของนักปฏิบัติไม่ใช่โลกของนักทฤษฎี สิ่งที่โชคสอนสังเกตไหมครับ ไม่มีคำว่าวิชาการ ไม่มีคำว่าทฤษฎี มีแต่คำว่าปฏิบัติออกมายังไง แล้วก็นำมาถ่ายทอดเป็นให้เห็นในรูปปฏิบัติมากกว่า เติมประสบการณ์เข้าไปนะครับพี่แล้วมันจะแก้ทุกอย่างไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด แค่รู้แนวทางแค่รู้อย่างนี้ได้ โคตรเทพแล้วพี่ครับ ขยายความที่สอนเมื่อกี้ใหม่ เจ้ารวยจากการขายจำไว้นะครับ เจ้ารวยจากการขายเม่าจนจากการซื้อ เดี๋ยวต้องเข้าใจสองหัวข้อนี้ให้ดีนะ เจ้ารวยจากการขายรวยจากอะไร รินขายไง เห็นไหม เจ้ารวยจากการขายคืออะไร รินขาย ด้วยการเติม offer ในช่วงไล่ราคา โซนกลางและโซนบนเข้าใจยัง อันเนี้ยเจ้ารวยจากการขาย เข้าใจไหมเอ่ย พี่ครับข้อที่สำคัญมากเลยนะ เจ้ารวยจากการขาย คือคำว่าปล่อยของเข้าใจไหมขายของได้จึงได้กำไรก็คืออะไรไหมคือการรินขายด้วยการเติมอะไรเติม offer ในช่วงไล่ราคาหุ้นนึกออกไหมครับเขาจะรินขายนะนะเจ้ารวยจากการรินขายคือโซนกลางแล้วก็โซนบนเห็นไหมเนี่ยคือเจ้ารวยจากการรินขายกับอะไร ขายยัดใส่มือ เจ้ารวยจากการรินขายกับขายยัดใส่มือ ฟังไว้ใหม่นะกำลังไล่ราคาเป็นหุ้นขาขึ้น เราเรียกว่าริน offer เข้าใจยังเติมของเข้าใจยัง แต่กำลังจะวกกลับมาทุบก็รวยเหมือนกัน เพราะเอาของที่เหลือก้อนสุดท้ายใหญ่ๆ ยัดใส่ฝั่งอะไร ฝั่ง bid มันก็เป็นทำให้ราคาร่วงพอดีของหมด หุ้นก็ร่วงลงมาพอดี เจ้าสามารถโยนใส่ทุกช่องได้หมดเลยนะ เพราะทุนเจ้าต่ำกว่าทุกช่องที่ตั้งในฝั่ง bid อยู่แล้ว เข้าใจข้อนี้ไหม แสดงว่า รินขาย ใช้ในกรณีไล่ราคาโซนกลางขึ้นโซนบนหรือโซนบนค้างไว้อยู่แต่เมื่อค้างที่โซนบนปล่อยของเหลือก้อนสุดท้ายใหญ่ๆเจ้าจะใช้มาเจ้าจะไม่ขายหมดนะครับเจ้าจะไม่ขายของหมดเจ้าจะใช้ของในมือก้อนสุดท้ายนะครับโยนใส่ฝั่ง bid แล้วเรียกว่ายัดของใส่มือเพื่อให้ราคาหุ้นร่วงอย่างแรงๆแล้วลงเก็บอีกรอบหนึ่งหรือพร้อมเล่นรอบต่อไปทันทีเข้าใจยัง ดังนั้นเจ้ารวยมีสองนัยยะรวยจากหุ้นขาขึ้นวิธีรวยจากหุ้นขาขึ้นเจ้าจะไม่ขายตูมเพราะถ้าขายตูมมันทำให้เลยไหมครับแรงขายมากทำให้กดตลาดไล่ราคายากแสดงว่าเจ้าต้องรินขายแล้วมาแกล้งหลอกแรงซื้อให้มารองรับเยอะๆแสดงว่าเทคนิครินขายจะใช้กรณีที่หุ้นขาขึ้นหรือกำลังไล่ราคาโซนกลางและโซนบนจำเอาไว้เลยแต่ ตอนหุ้นวกตัวกลับลงมาจะทุบราคาให้ร่วงก็จะเป็นขายรอบสุดท้ายไอ้อย่างนี้เราเรียกว่าปล่อยของรอบสุดท้ายหรือยัดใส่มือก็จะเอาของที่เหลือไม่ต้องไปตั้งฝั่ง offer แล้วนะ เอามายัดใส่อะไรได้เลยใส่ฝั่ง bid ก็แปลว่าขายยัดราคาก็แปลว่าหุ้นก็จะร่วงอย่างดิ่งเลยเข้าใจยังแสดงว่าเทคนิคเจ้า จะรวยมีสองอย่างขายไล่ราคาก็รวยทุบราคาลงก็รวยเข้าใจยังมันทำกำไรได้ทั้งสองด้านแสดงว่าอะไรรู้ไหมขอให้เก็บของถูกเลยจะขายตอนไล่ขึ้นหรือทุบตอนราคาลงก็เป็นกำไรทั้งนั้นเพราะเจ้าเก็บถูกกว่าทุกช่องที่ตั้งในฝั่ง bid และ offer จำเอาไว้ เข้าใจข้อนี้ไหมเฮ้ยข้อนี้สำคัญเราจะได้รู้ไงว่าวิธีการที่หุ้นกำลังไล่ราคาเจ้ารวยจากการขายแน่ๆเพราะเจ้าต้องทำกำไร ลงทุนคือการซื้อทำกำไรต้องจากการขายแต่การขายมีสองอย่างรินขายจะใช้กรณีไล่ราคาโซนกลางกับโซนบนแต่ทุบ เนี่ยยัดของใส่มือหรือขายยัดใส่มือก็จะกลายเป็นว่าหุ้นทำลงก็ยังขายทำกำไรได้พี่รู้ไหม อันเนี้ยมันเป็นเนื้อหาที่ลึกและลับและละเอียดมากนะครับสำหรับแก่นของ Bid Offer เลยนะอ่ะ เจ้ารวยจากการขายเข้าใจนะครับรินขายใช้ปัดใช้เทคนิคนี้ตอนไล่ราคาขึ้น เพราะถ้าขายเยอะๆ offer มันจะไปกดราคาเข้าใจไหมทำให้ขึ้นยากแสดงว่าเพราะเหตุใดจึงต้องรินขายตลาดไม่ตื่นด้วยรู้สึกว่าปล่อยของเข้าใจยังแสดงว่ารินขายใช้ไล่ราคากลับอยู่บนยอด แต่ยัดขายยัดใส่มือคือการทุบราคาทำให้ร่วงเพื่อเก็บถูกดังนั้นเทคนิคขาเอ็นก็ใช้อย่างนี้ด้วยตอนลากขึ้นไปทุบย่อลงมาก็ใช้เนี่ยรินขายกับอะไรยัดใส่มือการถูกยัดใส่ช่อง bid หายไปหลายๆช่องอารมณ์ตกใจจะเกิดขึ้นได้ง่ายกับตลาดผลคืออะไรรู้ไหม มันก็ทำให้แรงแรงเทขายออกมาเยอะราคาก็จะอะไร ถูกลงไปเรื่อยๆแสดงว่าเราเข้าใจปัจจัยในการเล่นกลไกเชิงจิตวิทยาเมาพวกนี้ได้เราจะรู้ทิศทางตลาดเลยว่าเจ้าต้องการอะไรชัดเจนที่สุดเข้าใจไหม เข้าใจครับเข้าใจค่ะโอเค อ่ะต่อไปเม่าจนจากการซื้อเจ้ารวยจากการขายนะหัวข้อเมื่อกี้นะอันนี้หัวข้อนี้นะครับเม่าจนจากการซื้อ ซื้ออะไรซื้อไล่ราคา เข้าซื้อที่ offer ด้วยความโลภและความสะใจจริงๆซื้อมันต้องซื้อที่ฝั่ง bid เข้าใจยัง แต่ต่อคิวฝั่ง bid รู้สึกว่าไม่ได้กูอยากเป็นเม่าที่เก่งบินเร็วอ่ะกูเลยโยนของไปที่อะไรเลยฝั่ง offer เลยเห็นไหม เข้าซื้อที่อะไรที่ offer ด้วยความโลภความสะใจ ที่ไม่ต้องเสียเวลาต่อคิวซื้อในฝั่ง bid เพราะเชื่อว่าการต่อคิวจะไม่ได้ของดังต้องการ ทำให้พลาดเสียโอกาสในการเข้าซื้อ เม่าเริ่มมีประสบการณ์จะเริ่มรู้มากแสดงว่าไอ้เม่าที่มาไล่ราคาเม่าโง่ๆก็ยังต่อคิวซื้อส่วนใหญ่ซื้อไม่ทันก็เลยไม่ค่อยดอยเข้าใจไหมแต่เสือกไปซื้อทันตอนไหนรู้ไหมตอนที่เขาจะทุบตอนที่กำลังรินของปล่อยบนยอด นึกออกไหมครับ bid จะเริ่มถูกโยนเข้ามาใส่อันนี้เขาจะได้แต่ตอนไล่ราคาไม่มีใครโยนขายฝั่ง bid นะตอนไล่ราคามีแต่แรงซื้อโยนซื้อฝั่ง offer เข้าใจไหม ต้องเข้าใจข้อนี้นะ ดังนั้นเม่าถ้าเป็นเม่าโง่ๆเข้าตลาดใหม่ๆนะครับจะถูกสอนมาว่าถ้าจะซื้อต้องต่อคิวซื้อที่ฝั่ง bid ส่วนใหญ่นะครับซื้อไม่ทันเพราะราคามันไล่ขึ้นเม่าฝั่งเม่าโง่ๆพวกนี้ที่เข้าตลาดใหม่ๆก็จะบอกว่า ซื้อไม่ทันน่ะน่าเสียดาย จริงๆอ่ะซื้อไม่ทันคือความโชคดีแต่มันเสือกทันตอนที่ขึ้นไปแล้วรถไปจอดค้างบนยอดดอย ไอ้มันก็ปรับราคาขึ้นมาซื้อใหม่เฮ้ยมันต้องขึ้นต่อแน่ ด้วยความโลภที่เห็นคนอื่นว่ามันไล่ราคาและซื้อไม่ทันอารมณ์ที่ซื้อไม่ทันก็เลยถูกฝังในจิตใต้สำนึกว่าหุ้นแม่งขึ้นแรงดังนั้นเวลาเห็นมันหยุดนิ่งรอเลยปุ๊บนะรถรอกูแล้วกูขึ้นเลย สุดท้ายก็มาแมทบนยอดดอยเข้าใจยังแสดงว่าเม่าส่วนใหญ่นะโง่ๆเกิดจากเม่าที่ไม่เคยมีประสบการณ์เห็นว่าซื้อไม่ทันมาหลายรอบสุดท้ายมีโอกาสซื้อได้กูกระโดดซื้อทันทีเลยซื้อตรงเนี้ยรถมันจอดรอมึงหรือเปล่าก็คือยอดดอยชัดๆซื้อปุ๊บแม่ง รถไฟเหาะตีลังกาลงมาทันทีเลยเข้าใจยัง ดังนั้นกำลังจะบอกว่าต่อให้เม่าขาดประสบการณ์สุดท้ายเขาไปจอดรอแสดงว่าการลินรอบสุดท้าย ก็คือการจอดรอข้างบนนั่นแหละเข้าใจยัง เข้าใจยังนั่นคือการจอดรอจอดรอรอบสุดท้ายก็เหมือนกันทำให้เม่าที่ที่ไม่มีความรู้นะครับขึ้นมาถึงจังหวะนี้ก็คิดว่าเป็นจังหวะกูที่ควรซื้อเพราะกูพลาดมาหลายรอบทำให้กูรู้สึกว่ากูต้องซื้อให้ได้ สุดท้ายเม่าก็หลอกตัวเองด้วยอันนี้เม่าขาดความรู้เม่าใหม่ๆกับเม่าที่เก่งๆเม่าเก่งๆก็จะหลอกว่าเพราะไปต่อคิวไม่ได้พลาดมาหลายรอบแล้วกูเห็นไหมซื้อฝั่ง offer เลยยิ่งซื้อฝั่ง offer มันก็จะมีแรงซื้อมาเยอะ offer ยิ่งมีแรงซื้อเยอะมันก็ยิ่งหายไปได้ไวช่องก็จะยกราคาก็จะยกขึ้นมายกขึ้นมาทำให้หุ้นแพงขึ้นแพงขึ้นแสดงว่าเม่าเริ่มมีประสบการณ์กลายเป็นว่าไปช่วยไล่ราคา ประสบการณ์มากพอก็พอจะออกทันถ้าโลภน้อย แต่เม่าส่วนใหญ่โลภมากก็แปลว่าสุดท้ายไล่ซื้อไล่ซื้อแล้วก็ถัวซื้อขึ้นไปด้วยเพราะคิดว่ามันจะกำไรต่อไปแน่ๆก็กลายเป็นว่าซื้อเอาไว้แล้วค้าง สุดท้ายเจ้าไม่แคร์เพราะคำว่าเม่า จะเป็นเม่าโง่หรือเม่าฉลาดสำหรับเจ้าก็เรียกว่าเม่า ก็เป็นชนิดเดียวกัน ไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้มันวิเศษวิโสขึ้นมาเลยในสายตาเจ้าก็คืออะไรไหมเกมของกูอ่ะคือกูไล่ราคาเพื่อขายพวกมึงกูขายได้วัตถุประสงค์กูสำเร็จ แต่มึงจะคิดซับซ้อนกันไม่ซับซ้อนตื้นลึกแค่ไหนกูไม่แคร์กูแคร์เดียวว่ากลเกมของกูไล่ราคาขึ้นไปแล้วพวกมึงซื้อกูได้ไหมกูขายหมดไหมถ้ากูได้กูขายได้หมดแปลว่ากูสำเร็จ ไม่ว่าเม่าฉลาดน้อยหรือฉลาดมากซื้อขายแล้วสำเร็จไม่สำเร็จอันนั้นเขาไม่แคร์เขารู้แล้วว่ากูต้องการขายทำกำไรเอาเงินจากพวกมึงแค่นั้นเอง